ครับสวัสดีครับ
ไปพูดหลายรายการผมตามอาจารย์อยู่อาจารย์บอกว่านะฮะบางพรรคนี่เปรียบได้กับไส้ติ่งทางการเมืองฮะตอนนี้ไส้ติ่งแตกแล้วนะฮะ
นั่นแหละครับหมอเขาก็อันนั้นทำต้องผ่าตัดรีบผ่าตัดฮะก่อนที่จะลุกลามไปมากกว่านี้ เอาจริงๆครับบางที
แต่เชื้อมันเข้าตัวไปแล้วนะอาจารย์ มันจะไปยังไงกันต่อเนี่ย
ก็เข้าใจครับก็ต้องหายาขนาดนั้นก็ต้องยอมรับสภาพครับว่าสิ่งที่คุณพัฒพงศ์พูดเมื่อสักครู่นี้ผมท่านผู้อ่านท่านผู้ฟังก็คงจะงงว่าคืออะไรไส้ติ่งทางการเมืองผมพยายามสื่อถึงพรรคพลังประชารัฐ นะครับความอีลุงตุงนางการอะไรต่างๆการ
ครับ
สับขาหลอกการแย่งตำแหน่งในพรรคเพื่อจะส่งคนของตัวเองขึ้นสู่รัฐมนตรีเนี่ย นะครับแต่คราวนี้ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นการยืมมือหรือการขึ้นเกมนะผ่านตัวผู้กองธรรมนัส ผมคิดว่าตัวของพรรคเพื่อไทยหรือคุณทักษิณคุณธรรมนัสเนี่ยอาจจะใช้คำว่าทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยน่าจะใช้คำนี้ได้นะครับเพราะว่าการเดินเกมต่างๆเนี่ยมันเชื่อมโยงต่างๆการกวาดพรรคเล็กพรรคน้อยนะมาอยู่กับรัฐบาลการเชื่อมโยงไปยังคุณเดชอิศคุณเฉลิมชัยผ่านผู้กองธรรมนัสเกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยมันทำให้คนอดคิดไม่ได้อย่าลืมนะผู้กองธรรมนัสเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรตอนที่คุณเฉลิมชัยว่าการ
ครับ
นะฮะคุณเดชอิศก็ยอมรับว่ารู้จักผู้กองธรรมนัสตั้งแต่ก่อนเล่นการเมืองนะฮะทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดนะฮะทุบพลังประชารัฐนะย่อยสลายอำนาจประชาธิปัตย์เพื่อลดวาทกรรมโค่นล้มระบอบทักษิณนะฮะแล้วก็อะไรหลายอย่างที่ฝ่ายอนุรักษ์ที่เคยเป็นผู้ปฏิปักษ์กับคุณทักษิณเนี่ยก็อ่อนเปลี้ยโรยลาไปพอสมควร
ครับ อืม
นะครับนั้นพลังประชารัฐก็เป็นบท อาจจะใกล้บทอะไรปัจฉิมบทสุดท้ายของหน้าทางการเมืองถ้ายังดำรงอยู่ในสนามการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ถือว่าเก่งมากนะครับไม่ใช่ว่าโอเคมีปู่โสมเฝ้าทรัพย์เพียงคนเดียวเป็นสัญลักษณ์เพื่อรักษาภาพพรรคอย่างง่ายก็คงไม่ใช่ผมว่าทุกคนก็คงเป็น นกแลพเนจรกันหมดนะครับในการเลือกตั้งสมัยหน้าถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลเอาจริงๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยย้ายมาอยู่พลังประชารัฐก่อนหน้านี้ย้ายอยู่พรรคการเมืองพรรคก็เป็นรัฐมนตรีทุกสมัยนะครับเขาทำบางคนเนี่ยไม่คือมาเล่นการเมืองเพื่อทำการเมืองจริงๆนะฮะไม่อันนี้คือเราเข้าใจได้นะครับและประกอบว่าพลังประชารัฐก็ตกคืออยู่ในภาวะที่เขาแหละ
อืม
เป็นหมู่บ้านกระสุนตกมาหลายปีนะครับหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรการข้อจำกัดหรือการคัดสรรบุคลากรให้มาทำงานให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับอ่ะใช่ไหมกลายว่าคนรอบตัวของพลเอกประวิตรกายคือทำให้พลเอกประวิตรรู้สึกว่า คนรอบตัวท่านเป็นมลภาวะทางการเมืองอ่ะมันก็ไม่น่าจะคบหาบางคนปปช.ชี้มูลบางคนประวัติทางการศึกษาก็มัวหมองหรือเคลือบแคลงอะไรอย่างเงี้ย ผม
ครับ
ก็ด้วยความเคารพนะครับคือไม่รู้จะใช้คำไหนที่รู้สึกว่ามันก็คือไส้ติ่งอ่ะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะมีก็ดีตัวเลขก็เพิ่มเติมมาแต่ว่าไม่มีก็ไม่ได้มีปัญหารัฐบาลรัฐนาวาชุดนี้ก็ไปต่อได้นะครับสามารถเกลี่ยเก้าอี้สามารถผ่องถ่ายเล่น แร่แปรธาตุเก้าอี้ดนตรีได้สนุกสนานกว่านะครับ
อันนี้พลังประชารัฐนะไส้ติ่งนะที่อาจารย์นิยามไว้นะ
ครับ
ฮะคุณพิพัฒน์บอกว่าถามอาจารย์รวิชิตหน่อยฮะเรื่องกฎหมายประชามติไปเกี่ยวโยงกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโอ้อันนี้เดี๋ยวจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
ครับ น่าจะยาวโอ้น่าจะอีกซีรีส์น่าจะ
ยาว
ยาวยาวมากครับไม่น่าง่ายครับผมครับเชิญ
ครับ ทีนี้ไปในส่วนของประชาธิปัตย์ฮะประชาธิปัตย์ก้าวข้ามความขัดแย้งฮะนะฮะอยากเป็นรัฐบาลฮะเพื่อสร้างผลงาน เพื่อสร้างความนิยมทางการเมืองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอาจารย์ มองยังไง
ก็เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับว่ามันก็เจ็บปวดสำหรับคนที่ติดตามประชาธิปัตย์โดยการซึมซับฝังรากลึกในเรื่องอุดมการณ์นั้นได้จุดยืนอะไรต่างๆเพราะการเมืองเนี่ยมันก็ต้องมีการคู่ขนานในการตรวจสอบ ใช่ไหมครับต้องเข้าใจว่าคุณเฉลิมชัยคุณเดชอิศม์ไม่เคยผ่านการ สู้ศึกความเป็นนักรบในช่วง 10-20 ปีที่แล้วใช่ไหมในเรื่องมูลเหตุต่างๆในการต่อสู้กับพูดตรงกับต่อสู้คุณทักษิณไทยรักไทยโค่นล้มระบอบทักษิณต่างๆเนี่ย ที่ผู้นำยุคก่อนๆไม่ว่าคุณชวนคุณบัญญัติคุณอภิสิทธิ์คุณจุรินทร์เนี่ยก็คือเป็นช่วงรอยต่อใช่ไหมที่การลงการเมืองภาคสนามไปต่อต้านไปชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยเราเห็นภาพตรงนั้นแต่ว่าผู้บริหารชุดใหม่เข้ามาเขาอาจจะมองเรื่องว่าสิ่งสำคัญกว่าคือการรักษาองค์คาพยพการเมืองแบบบ้านใหญ่ซึ่งก็ไม่ต่างกับพรรคการเมืองทั่วไปใช่ไหมครับประกอบกับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่าประชาธิปัตย์เองก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเล่น พรรคการเมืองที่ ได้ทำลายขนบกติกาภายในพรรคอ่ะคุณก็ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนกว่าจะมาเป็นกรรมการบริหารพรรคเขาก็จะดูดีเทลรายละเอียดว่ามีพรรษาอาวุโสเป็นสสมากี่สมัยจะมาสมัครเป็นรองเลขาธิการพรรคจะมาเป็นรองหัวหน้าพรรคระดับภาคอย่างเงี้ยถูกไหมทีนี้แค่สมัยเดียวอ่ะนะกระสุนดินดำพร้อมคนก็พร้อมจะยกมือเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยน ถูกไหมครับนี่คือขนบที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ
ประการต่อมาเราก็เห็นแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ผมบางทีมันคือมันเจ็บจี๊ดนะบางทีหนังสือร่างพรรคเพื่อไทยที่ส่งไปเทียบเชิญอะใช่ไหมเชิญท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถและมีอุดมการณ์ร่วมกันใช่ไหมร่วมกันอ่ะเหมือนร่วมกันได้อ่ะ ไอ้อุดมการณ์ร่วมกันได้นี่มันก็คือว่า
ครับ
คุณลักษณะของพวกคุณกับพรรคเพื่อไทยก็ไม่ต่างกันมากนะ ถูกไหมครับนะบางคนก็บอกจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตแต่ก็กลับมาได้ก็อ้างประชาชนเนี่ยก็ตามฟอร์มอย่างเงี้ยถูกไหมครับมันก็ไม่เหลือสาระหรือประโยชน์ที่ประชาชนจะยึดโยงได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับประชาธิปัตย์เนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในทางการเมืองในระยะยาวประกอบกับว่าเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าวัน ที่คุณทักษิณไปปาฐกถาไป dinner talk ที่เนชั่นที่บางนาอันนี้เนี่ยของที่พารากอนเนี่ยนะครับ เราก็เห็นว่าท่าทีของประชาธิปัตย์นุ่มนวลพี่น้องไม่อยากจะใช้คำพี่น้องพี่ดาวเอาละเอาก็เอาเป็นเรื่องของตามกาลเทศะใช่ไหมประธานกรรมาธิการตำรวจเจอคุณทักษิณเนี่ยท่าน คุณทักษิณก็ใช้ความเป็นวุฒิภาวะสูงกว่าเหมือนไม่มีอะไรขึ้นอ่ะไปแตะไปสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็เลยงงมันบอกว่าเอ้ยนี่มันคือละครที่เราเป็นคนดูเท่านั้นนะก่อนหน้านี้ก็เหยงๆว่าจะไปขึ้นไปชั้น14ไปตรวจนั่นตรวจเนี่ยนะฮะตอนนี้ทุกอย่างกลับตาลปัตรนะครับ
ประธานกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรนี่ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจไปดูกล้องนะฮะกล้องเสียไม่เสียจำได้ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่พอว่ามางาน dinner talk นี่อีกเรื่องหนึ่งเลยนะว่าทุกอย่างก็โอเคอาจจะมองว่าท่านได้ใบบริสุทธิ์และอะไรต่างๆแต่มันก็ต้องให้คืออย่างน้อยก็แคร์ความรู้สึกของกองเชียร์บ้างของแฟนคลับบ้าง ถูกไหมครับคือถ้าท่านคุยกันเองเล่นกันเองเนี่ยโอเคแล้วประชาชนก็แค่เป็นคนดูอะนะครับก็ทำอะไรไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องความน่าเศร้าใจนะครับแต่ก็ยอมรับประชาธิปัตย์78
อืม
ปีต้องควรจะต้อง หลายคนก็บอกว่าต้องปฏิรูปต้องยกระดับความคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องพูดดังๆแล้วต้องทำจริงในเชิงปฏิบัติด้วย ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันติดตัวกับประชาธิปัตย์ไปอีกนานเท่านานนะครับคือก็ต้องระดมความคิดกับคนหลากหลายผมคิดว่าต้องเข้าแพ้การเลือกตั้งใหญ่ๆสักครั้งหนึ่ง นะครับคือหมายถึงว่าจาก25ต้องน้อยกว่าครึ่งหนึ่งที่เป็นอยู่อันนั้นเนี่ยคือมันจะนำไปสู่การแรงเปลี่ยนแรงผลักได้ นะครับแต่ถ้าเขายังได้ตัวเลขระดับตามระนาบเดิมหรือสูงกว่าเดิมเขาก็ชุด
อืม
ปัจจุบันผู้บริหารแบบชุดนี้เขาก็ยังคิดว่าเขามีศักยภาพที่จะสามารถรักษาและไปต่อได้ แต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่าประชาธิปัตย์ก็มีเสน่ห์มีจุดแข็งมากกว่าที่เราหลายๆคนรับรู้กัน
อืม
นะครับ
อืมครับนะฮะบางคนอธิบายบอกว่ามันเป็นความ ไม่มันเป็นความปกติแบบไทยๆอ่ะนะฮะการเมืองไทยมันเป็นแบบนี้แหละนะฮะมันไม่มีมิตรแท้มันไม่มีศัตรูถาวรเนี่ยอาจารย์
อันนี้ คุณรัชพล
ดูสภาพการณขณะนี้มันเป็นแบบนั้นไหมอาจารย์
ใช่ใช่คุณรัชพลคุณพัฒน์พงศ์ผมเข้าใจว่าอันนี้ลืมย้อนไปว่าอันนี้มันเป็นวิบากกรรมกรรมเก่าที่ประชาธิปัตย์ต้องชดใช้จำได้ไหมช่วงปี
ครับ
4041 แยกแบ่งตอนที่รัฐบาลพรรคความหวังใหม่พลเอกชวลิตยงใจยุทธลาออกอ่ะ เสนันปฏิบัติการดีลับไปฉกงูเห่าจากพรรคประชากรไทยดึงคุณวัฒนาอัศวเหมคุณยิ่งพันธ์มนสิกาเนี่ยคุณรัชพลน่าจะจำได้ดี
อืม อ่า อ๋อนะฮะอันนั้นเป็นกรรมเก่าที่ต้องใช้เหรออาจารย์
10 กว่าคนน่ะ นะฮะ เอ้าก็คือเหมือนว่าวันนี้วินาทีเนี้ยเพื่อไทยมาดึงคนจากประชาธิปัตย์ดึงนั่นดึงนี่มาได้นึกออกใช่ไหมครับคุณเคยขึ้นเสวยสุขขึ้นสู่อำนาจจุดพีคมาได้เนี่ยโอเคตอนนั้นภาพลักษณ์ประชาธิปัตย์ดีเพราะคนเหนื่อยหน่ายพรรคความหวังใหม่ไงนึกออกไหมก็กลัวว่าขั้วเดิมขั้วอะไรแบบเขาพยายามจะดันพลเอกชาติชายจากชาติพัฒนามาเป็นแคนดิเดตนายกแต่ตอนนั้นภาพคุณทักษิณโทษทีภาพคุณชวนหลีกภัยเนี่ยมีดีมทีมมีอาจารย์สุภชัยพนิชภักดิ์คุณธารินนิมายรินอาจารย์สุรินทร์วิศวรรณโอ้หลายคนคือก็เลยเฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าแม้ว่ากระบวนการหรือวิธีการที่ได้มามันอาจจะแบบนะลักลั่นก็ไม่ตรงไปตรงมาก็ตามแต่คนยอมรับได้
ครับ อืม
ดังนั้นเมื่อมาเห็นเป็นเหตุการณ์ย้อนมา27
อืม
ปีต่อมาเนี่ยประชาธิปัตย์เห็นไหมครับผู้เฒ่าผู้ใหญ่4 คนเขาก็บอกเขาไม่เห็นด้วยต่อจุดยืนแบบนี้ใช่ไหมแต่บางคนวิ่งไปอะไรเงี้ยผมจะอาจจะเขาไม่ได้ฉกตัวไปเหมือนกรณีเสนันแต่คุณเต็มใจไปแต่ต้นแล้วอ่ะแต่อันนี้ก็เป็นวิบากกรรมที่คุณต้องยอมรับเหมือนกันอันนี้ผมก็มองว่าเป็นสัจธรรมทางการเมืองเป็นวัฏจักรทางการเมืองเหมือนที่ท่านเมื่อสักครู่ท่านผู้ฟังคอมเมนต์มาเนี่ยผมก็อยากจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพว่า27 ปีที่แล้วประชาธิปัตย์ดื่มด่ำกับอำนาจมาแบบนี้มาด้วยความไม่ตรงไปตรงมานะแม้ว่าจะทุกคนตอนนั้นจะ ยอมรับตรงนี้ก็เหมือนกันทุกคนก็ต้องยอมรับมาถึงประชาธิปัตย์ว่าคุณต้องยอมรับสภาพแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ
อืมนะการเมืองแบบไทยๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพรรคการเมืองมันปกครองสสไม่ได้ถูกไหมฮะมันมีความเป็นเอกสิทธิ์อยู่นะใน
อืม
ครับครับ
พรรคมันมีกลุ่มมีก้อนอยู่
มีกวนอ่ะ
เออมันมีกวนอยู่อืมอืมอืม
ครับ
แล้วอาจารย์มองว่า
ครับ
กลุ่ม อนุรักษ์เก่านี่จะทำตัวไงกันตอนนี้มันไม่เหลือแล้วมันแหลกสลายกันไปหมดแล้วแต่ละพรรคแต่ละพรรคเนี่ย
นะฮะ ตกอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าว้าเหว
ก็คือต้องปรับธงทางความคิดนะรับฟังกลุ่มความคิดอื่นๆนะคือถ้าจะต้องปรับตัวกับอนุรักษ์นิยมใหม่หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือต้องเล่นการเมืองคือเอาคำพูดเป็นรูปธรรมกับนามธรรมเนี่ยรูปธรรมต้องทำให้เห็นนามธรรมว่าการเมืองสุจริตการเมืองซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาแต่สภาพแวดล้อมรอบข้างฝ่ายอนุรักษ์เก่ายังเป็นพิษคนยังไม่เชื่ออันนี้มันก็เหมือนเดิมนึกออกใช่ไหมครับนะคนดีอาจจะดีคนเดียวแต่คนรอบข้างเนี่ยปฏิบัติการแบบลึกลับกันอย่างเงี้ยเราก็ประชาชนก็ไม่คือเขาก็ตาสว่างเขาก็เห็นนะเพียงแต่เขาไม่พูด
ครับ
ถูกไหมครับดังนั้นคือตัวเองจะเป็นดาวฤกษ์คนเดียวเงี้ยแต่มันคือต้องทำให้ทุกคนเป็นดาวฤกษ์มีแสงสุดสกาวสว่างกันทั่วหน้าดังนั้นความคิดแบบว่าเนี่ยไม่ทุจริตซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันก็มันพูดได้แต่ว่าในแง่ความเป็นจริงคนเราก็รับรู้ว่าคืออะไรเป็นอะไรดังนั้นการปรับตัวเนี่ยมันอาจจะช้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์รวมการเฉพาะกิจเพื่อจะเดินการเมืองไปข้างหน้าเนี่ยหมายความว่าอะไรศัตรูของศัตรูเป็นมิตรอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะผมว่าณขณะนี้ตัวคุณทักษิณหรือพรรคเพื่อไทย เขาไม่ได้ยอมโดนถูกตีหัวฟรีรายวันนะคุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ เขาเพียงแต่รอให้ว่าคู่ปฏิปักษ์ออกมาในที่สว่างให้มากขึ้นว่ามีใครบ้างถูกไหมครับอันนี้ผมก็เลยมองว่าผมมองอาจจะมองต่างกับนักวิเคราะห์ท่านอื่นว่าเอ๊ะทำไมจะโดนตีโดนทุบจับผิดข้อหานั้นข้อหาเนี่ยเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นตัวผู้ร้องผู้ปฏิปักษ์มาจากต้นแม่น้ำสายไหนเนี่ยออกมาจากทางใครบ้านไหนออกมาเนี่ย
อืม อืม อ๋อ
นะจะได้รวบกรุ๊ปปิ้ง
คืออยู่ในที่ลับมันมองหน้ากันไม่ชัดใช่ไหมต้องให้ออกมาในที่แจ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมีปฏิบัติการ ใช่ไหมอาจารย์มองอย่างนั้น
แล้วก็ว่ากันนะครับ ใช่ก็ต่อสู้กันกระบวนการทางกฎหมายแล้วโต้ตอบกันไปนะครับผมมองอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าคนปรามาเขา3 เดือน6 เดือนด้วยคดีความอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็ด้วยสไตล์คุณทักษิณน่ะนักการตลาดเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับคงจะหาอะไรมาเขย่าให้เห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ